การสร้างใยของแมงมุม แมงมุมจะปล่อยเส้นใยห้อยลงมายาวๆหนึ่งเส้น และรอให้ลมพัดพาไปติดกับกิ่งไม้หรือวัตถุฝั่งตรงข้าม เมื่อใยติดกับฝั่งตรงข้ามแล้วก็จะดึงใยให้ตึง และทำการติดใยกับวัตถุใกล้ๆได้สะพานใย หลังจากนั้นแมงมุมจะข้ามสะพานใยโดยปล่อยเส้นใยไปด้วย เมื่อไปถึงฝั่งตรงข้ามจะได้ใยสองเส้น ก็จะเดินกลับมาตรงกลางและดึงใยหนึ่งเส้นลงมา แล้วปล่อยตัวดิ่งได้ใยลักษณะเหมือนตัววาย แมงมุมปล่อยใยเชื่อมต่อระหว่างปลายตัววายที่เหลือ ได้กรอบโครงรูปตัววายที่มีเส้นใยล้อมรอบตัววาย แล้วทอใยรัศมีเพื่อเชื่อมระหว่างเส้นขอบและจุดกลางของกรอบโครง หลังจากนั้นแมงมุมจะทำการสร้างวงแหวนก้นหอยที่ไม่มีสารเหนียว เพื่อเป็นทางเดินให้กับตัวเอง แล้วจะค่อยๆเดินย้อนกลับมาตามใยวงแหวนก้นหอย พร้อมกับปล่อยใยวงแหวนเหนียวๆที่เป็นใยดักจับเหยื่อไปด้วย และทำไปเรื่อยๆจนครบเสร็จ